นี่คือทาวน์โฮมสองชั้นที่ราคาจับต้องได้ง่ายมากๆ เป็นบ้านพร้อมอยู่ฟังก์ชันครบที่มีทั้งส่วนกลางและพื้นที่สีเขียวสำหรับโครงการ
ค่ะ
Golden Town เกษตรนวมินทร์โดย Fraser Property แถมยังได้ทำเลย่านเกษตรนวมินทร์ทางง่ายใกล้ทางด่วนและทำเลใจกลางเมือง
เดิน
จะไปเดอะมอลล์บางกะปิเซ็นทรัลอีสต์วิลล์หรือแฟชั่นไอแลนด์ก็เดินทางไม่ไกล โดยสามารถเชื่อมต่อลาดพร้าว
โดย
รัชดา และรามอินทราได้เลย และบ้านที่เราจะพาทุกคนไปชมในวันนี้ชื่อว่าไทยนอตติ้งฮิลล์เป็นบ้านทาวน์โฮมสองชั้นที่มีหน้ากว้างถึง ห้าจุดสี่ เมตรพร้อมพื้นที่ใช้สอย
มา
หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร บรรยากาศภายในบ้านโปร่งโล่งสบายมุม
ซึ่ง
living area ก็จะเชื่อมต่อไปกับ dining area นี้เราสามารถ
ตรง
create โต๊ะกินข้าวได้ถึง สี่ ที่นั่งเลยค่ะซึ่งจะ
ซึ่ง
connect ไปกับครัวไทยและยังมีพื้นที่เหลือในการจัดสรร
และ
laundry room ได้ด้วย ความพิเศษของบ้านหลังนี้ก็คือมีห้องนอนในชั้นล่างที่เราจะปรับให้ตรงตามไลฟ์สไตล์ได้เลย และเมื่อขึ้นมาบนชั้น สอง เราจะพบกับห้องนอนหลักของบ้านนั่นก็คือ master bedroom นั่นเองค่ะห้องที่สามารถจัดสรรทุกฟังก์ชันได้อย่างลงตัว
เป็น
ไม่ว่าจะเป็นมุมพักผ่อนที่สามารถลงเตียง king size ได้เลย และมุมแต่งตัวสำหรับสาวๆ
และ
โซนนี้เชื่อมต่อห้องน้ำในตัวด้วยนะ ห้องนี้ยังมาพร้อมกับระเบียงส่วนตัวสุดและแน่นอนว่ายังมีห้องนอนที่
ฮะ ชิล
สอง และห้องนอนที่ สาม ที่สามารถรองรับการขยับขยายของครอบครัวในอนาคตหรือจะปรับเป็นห้องทำงานก็ได้
หรือ
ที่สำคัญยังมี multi purpose มุมนี้จะทำเป็นห้องพระก็สวยงามมากๆค่ะ นี่คือโครงการที่มีเพื่อนบ้านแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ยูนิตเท่านั้นเลยว่าทั้งเงียบสงบและเป็นส่วนตัวรวมถึงยังมีส่วนกลางที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติสีเขียว
บอก ตัว
ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือที่แยกสระเด็กและสระผู้ใหญ่สาธารณะพร้อมกับ
เขียว ส่วน
playground ที่เราสามารถมาปิกนิกได้เลยทั้งหมดนี้คือโครงการ
ทั้ง
Golden Town เกษตรนวมินทร์ทาวน์โฮมที่แสนเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุข